สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ ที่นี่นายูง จังหวัดอุดรธานี กะมื้อนี้กะอากาศเริ่มเย็นนะครับ มาเมื่อเช้ากะ 19 องศานะครับ กะถือว่าหนาวอยู่เนาะ กะบรรยากาศแบบซี้นะครับ เฮ็ดให้น้ำยางเขาไหลดีนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำยางกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นน้ำยางเพิ่งกรีดเสร็จนะครับ ในตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ เบิ่งการหยดของเขานะครับ เม็ดน้ำยางใหญ่ เฮ็ดให้เฮาได้ปริมาณน้ำยางที่หลายขึ้นเร็วนะครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งสวนนิดนึงเนาะนะครับ บรรยากาศ โอ้โห เบิ่งแสงแดดครับ สวยงามนะครับ หมอกลงนิดๆเนาะนะครับ อันนี้เป็นหน้ายางตายหนึ่งนะครับ ที่เฮาได้เปิดกรีดแล้วนะครับ นี่มีดหนึ่ง อันนี้อีกมีดหนึ่งนะครับ เบิ่งเม็ดยางของเขา เบิ่งความเข้มข้นครับ นี่แหละครับ ก็เดี๋ยวบำรุงไว้เรื่อยๆนะครับ มีสารอาหารอีหยังพ่นหรือว่าปุ๋ยน้ำ เฮาก็สามารถที่สิพ่นได้นะครับ สำหรับผมใช้อะมิโนพลัสนะครับ มาตลอดเนาะ ดูอีกหนึ่งต้นนะครับ เป็นยางหน้าต่ำนะครับ เห็นบ่ครับ การหยดของเขา <laughs> อันนี้เลยโค้งนิดนึงนะครับ ก็บ่ได้ว่ากัน <laughs> นะครับ นี่แหละ มันเป็นคุณภาพของยางที่เฮาใส่ตัวทาขยายท่อ แล้วก็ตัวพ่นเพื่อปรับสภาพนะครับ ปรับสภาพเซลล์ของเขาให้มันน้ำยางของเขาไหลดีนะครับ นี่ก็เป็นหน้าต่ำที่เฮาใส่ลิ้นพิเศษนะครับ <laughs> นี่แหละครับ อันนี้ก็พร้อมที่สิขึ้นหน้าใหม่นะครับ อันนี้มีดหนึ่ง อันนี้ก็เปิดหน้าใหม่รอนะครับ รอให้หน้านี้เขาไหลดีนะครับ ถ้าไหลดีแล้วเนี่ย เฮาก็สิเอาหน้าล่างนี่นะครับขึ้นเนาะครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ หน้าต่ำเนาะ ตัวนี้ก็ไหลดีคือกันนะครับ เฮาได้ใส่ตัวของอะมิโนพลัสแบบทานะครับ ทาขยายท่อน้ำยางให้น้ำยางเขาไหลสะดวกขึ้นนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ได้ปริมาณน้ำยางที่หลายขึ้นนะครับ ก็โอเคนะครับเนาะ ก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันทุกๆคนนะครับ ราคายางก็กำลังขึ้นกำลังลงเนาะนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่สิเฮ็ดให้ชาวเกษตรกรสวนยางได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ